จอดจอดจอด
พังเหรอ
ผมกลัวพี่จับไง
มึงไม่ได้รถคืนด้วยไม่ให้รถพังอ่ะ
มันพังมันไม่ใช่รถผมไง
ไม่ต้องเอาคืนครับเดี๋ยวผมรีบรถด้วย
มันเป็นรถพี่ผมไงพี่
รถใครผมไม่สนอ่ะ
ผมจะกลับบ้านเนี่ยพอดีวันนี้เลิกงาน
ทำไมพังอ่ะ
ไม่รู้เป็น
ลูกเบรกแล้วจังหวะเนี้ย
กากไง
ลูกทะลุแล้ว
ไม่ไม่พังไม่จอดหรอกกากไง ทำไม่ถึงไงทะลึ่งหนี
ไม่มี มีแต่ของ
<laughs>
มีแค่นี้แหละพี่
บ้านทามตรวจสอบบนสะพานคลองลัด อย่าข้ามไปฝั่งบ้านทามนะ มีรถกระบะกับรถเก๋งจอดอยู่สองคันบนสะพานเนี่ยคนขับลงไปตกตกเบ็ดแล้วก็จอดอยู่บนสะพานกีดกีดขวางทางจราจร
ไม่มีอะไรพี่รถ
สตาร์ทติดป่ะสตาร์ทดิ
ไม่ติดแล้วพี่
ไม่ติดแล้วพี่น่าจะ
ไม่ติดแล้วพี่
เบรกไปแล้วเบรกไปแล้วต้องยันกลับเดียว
แต่ว่าการเตือนให้จอดให้ดีๆนะ
เฮ้ย
น้ำมันไม่หมดก็เบรกอะผมเดาอยู่สองอย่าง
ผมก็กลัวพี่แต่มันไม่ใช่รถผมไงพี่
ไม่ต้องกลัวครับผมยึดรถด้วย เดี๋ยวผมจะส่งสารลิฟต์รถด้วย ให้สามศูนย์เอารถมารับเดี๋ยวให้โอมาดีกว่า
เดี๋ยวผมโทรบอกเจ้าของรถก่อน ปลาก็กระเด็นเสียไปแล้วเมื่อกี้
อะไรนะ
ปลาพี่เห็นปลาผมไหม
ไม่เห็นแล้วตามมาขนาดนั้น
ขนาดหน้าไมค์ผมมาร้อยสี่แล้วเมื่อกี้ใครมอง
ฮัลโหล
เราโทรหา
ฮัลโหล
รถติดดี
พี่ผมไปร้าน
ชิดซ้ายหน้าชิดซ้ายหน้าครับ
พี่เอาเข้าร้านเข้าร้านผม
ชิดซ้าย
ไม่เข้าร้านผมนี่พี่ ไม่ผมเอารถเข้าเข้า
ดับเครื่อง
เข้าร้านเนี่ย พี่ผมเอาขึ้น
ไม่ต้องเข็นเข้าไปเข็นเข้าไปก็โดนยึดอยู่ดีไม่มีผล รถใหม่เหรอครับ
ไม่พี่มันพอดีป้ายมันหล่นผมก็เลยหยิบเพราะว่าตอนแรกเอามาโชว์ตรงนี้ทีนี้ไปเอาของ
เจ้าที่ตำรวจตรวจยึดรถนะ
ได้พี่เดี๋ยวผมถอด
ใช้รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีสำเนาคู่มือท่อดัง กุญแจรถครับ
เดี๋ยวผมเอาคุณจีอีกดอกนึงให้เลย